สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม Dummy Return ครับ
บทที่สี่สิบสาม ยึดมาก ทุกข์มาก คุณสายจิตกับคุณอินมาถึงวัดสีหน้าเมื่อพระสงฆ์สี่รูปสวดพระอภิธรรมจบลง คุณเปี่ยมกับนายแรมเอาเรือส่วนตัวรับมาจากอยุธยา โดยออกเดินทางตอนตีสี่ และกลับมาถึงวัดตอนเกือบสามทุ่ม หากไปเรือโดยสารก็คงต้องมาถึงในวันรุ่งขึ้น เห็นหน้ามารดา บิดา สาวน้อยทั้งสามก็พากันร่ำไห้เข้ามาหา สองสามีภรรยาเข้าไปกราบคุณหลวงและคุณหญิงด้วยน้ำตานองหน้า หลวงทาราปลอบบุตรสาวและบุตรเขยว่า ทำใจเถอะนะ ไหนๆเขาก็จากเราไปแล้ว คิดซิว่าทำบุญร่วมกันมาเพียงเท่านี้ เสียงนั้นแม้เศร้า หากแฝงด้วยเมตตาปราณี และแม่สายทองเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณสายจิตถามถึงบุตรสาวที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลสิริราช คุณสายใจจึงตอบน้องสาวว่า พ้นขีดอันตรายแล้ว เห็นหมอเขาบอกว่าถ้ามาช้าอีกนิดเดียวก็คงไม่รอด นี่พี่ก็ให้พ่อประพจน์เขาเฝ้าไข้สองคืนแล้วเนี่ย แกไปทำอีท่าไหนคะถึงได้เป็นโรคหา คุณพี่ทราบสาเหตุหรือเปล่าคะ คุณสายจิตอยากรู้ต้นสายปลายเหตุ เห็นแม่สายทองเล่าว่าไปทานส้มตำปูดองที่ตลาด ทานเสร็จก็รู้สึกปวดท้องทันที เมื่อมาถึงบ้านก็ท้องเสียทั้งอาเจียนและถ่ายหนัก คุณพ่อเลยให้นายแรมนำส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้น แต่แม่สายทิพย์สิ้นใจก่อนถึงโรงพยาบาล โรคนี้มันร้ายแรงขนาดไหนเธอก็รู้ เป็นบุญของแม่สายทองที่รอดมาได้ ผมจะไปเยี่ยมลูกคืนนี้เลยได้ไหมครับ คุณอินถาม รู้สึกสงสารจับใจ ด้วยรู้ว่าลูกสาวคู่แฝดรักกันมาก การจากไปของคนหนึ่งย่อมเป็นความทุกข์ทรมานอีกคนหนึ่ง พี่ว่าอย่าเพิ่งดีกว่า เพราะอินมาเหนื่อยๆควรจะได้พักผ่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยไป ไม่ต้องห่วงทางโน้น พ่อประพจน์เขาดูแลน้องสาวอย่างดีที่สุด ประเดี๋ยวเรามาปรึกษากันเรื่องงานศพว่าจะทำอย่างไร จะเผาเลยหรือว่าจะเก็บ คุณพ่อท่านเสนอให้สวดอภิธรรมห้าคืน วันที่หกเผา วันที่เจ็ดทำบุญเจ็ดวัน แล้วเก็บกระดูกไว้ครบห้าสิบวันทำบุญครั้งหนึ่ง แล้วจะได้ไปทำอีกครั้งตอนครบร้อยวัน พ่ออินกับแม่สายจิตมีความเห็นอย่างไร คุณสายใจพูดกับน้องเขยและน้องสาว และแต่คุณพ่อจะเห็นสมควรเถอะครับ ผมไม่มีอะไรคัดค้าน คุณอินตอบ การรับรู้ข่าวร้ายอย่างกระทันหันทำให้คิดอะไรไม่ออก เขาเพิ่งสูญเสียมารดาและบิดาไปในเวลาใกล้เคียงกันเมื่อสองปีที่แล้ว ยังไม่ทันจะลืมความทุกโศก ก็ต้องมาเสียลูกรักไปอีก โอ้ อนาถจริงหนอ ชีวิต คนที่มีความทุกข์ไม่น้อยกว่าคุณอิน เห็นจะได้แก่คุณหลวงกับคุณหญิง ด้วยว่าหลานสาวมาตายแล้ว มิหนำซ้ำ หลานชายก็มาหายไปอย่างไม่มีร่องรอยอีก นายแรมมัวแต่ยุ่งกับเรื่องพาคู่แฝดไปโรงพยาบาล กว่าจะได้ไปรับหลานชายก็ตกสองทุ่มเศษ รออยู่เป็นนานสองนานก็ไม่เห็นแม้เงา ครั้นเข้าไปถามหลวงตาวัดตโนดก็ไม่ได้เบาะแส แถมยังถูกหลวงตาขี้โมโหตวาดเอาเสียอีก จึงต้องแล่นเรือเปล่ากลับมายังวัดสีหน้า ขณะที่ท่านกับคุณหญิงกำลังนั่งฟังพระสวดอภิธรรม ตั้งแต่คุณเปี่ยมเข้ามาอยู่ในบ้าน ดูจะมีเรื่องร้ายๆนะป้านะ นางสาวกล่ำกระซิบกระซาบกับแม่วาด นั่นสิ ข้าไม่อยากคิดอกุศล ก็อดคิดไม่ได้ สงสัยคุณเปี่ยมจะเป็นตัวซวย ผู้ชายที่ประพฤตินอกใจเมีย มักจะซวยไปตลอดชาติ ตัวซวยคนเดียวไม่พอ ยังทำให้คนอื่นเขาพลอยซวยไปด้วย แม่บ้านกระซิบตอบ ด้วยไม่ชอบคุณเปี่ยมเป็นทุนอยู่แล้ว ฉันว่าเขาอิจฉาคุณเจริญนะ และป้าสังเกตไหม ว่าคุณเจริญเธอไม่ค่อยจะร่าเริง นับตั้งแต่คุณเปี่ยมเข้ามาอยู่ในบ้าน นี่เธอก็มาหายตัวไปโดยไม่มีวี่แวว ป้าว่าเป็นไปได้ไหม หากเธอจะหนีไปอยู่เสียที่อื่น เป็นไปไม่ได้แน่ คุณเจริญเธอเป็นคนมีเหตุผล คงไม่ทำอะไรโดยพลการอย่างนั้น ข้าก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะป่วยกระทันหัน ก็เลยค้างเสียที่บ้านครูจำนง แต่ครูก็น่าจะให้คนมาส่งข่าว คุณหลวงท่านจะได้ไม่กังวล นั่นสิ ได้ยินคุณหลวงท่านจะให้นายแรมไปดูที่บ้านครูจำนงนะ เจ้าประคุณ ขอให้เป็นอย่างที่ป้าคิดไว้เถอะ เกิดคุณเจริญเป็นอะไรไปอีกคน คุณหลวงกับคุณหญิงจะอกแตกกันคราวเนี้ย นางสาวกล่ำห่วงเจ้านาย แต่ข้าค่อนข้างมั่นใจว่าเธอจะไม่เป็นอะไร คุณเจริญเธอเป็นคนดีมีความกตัญญู คนแบบนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่เชื่อเองคอยดู เชื่อสิไม่เชื่อป้าแล้วฉันจะไปเชื่อใคร สงสัย เขาจะเตรียมตัวกลับกันแล้ว พวกเราต้องไปรอบหลังกระมัง เที่ยวเดียวไม่หมดแน่ หล่อนหันไปมองทางเจ้านาย แขกเหลือมาฟังสวดพระอภิธรรม พากันกลับไปหมดแล้ว คงมีแต่พวกชาวบ้านแถวนั้น ที่ถือโอกาส มาเล่นการพนัน โดยอ้างว่า มาอยู่เป็นเพื่อนศพ คืนแรกในแรมกับคุณเปี่ยมอาสานอนเฝ้า เพราะว่าตอนนำศพมาถึงที่วัดก็ค่ำแล้ว พวกชาวบ้านไม่ทันได้เตรียมตัว จึงไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนคนตาย ผิดกับค่ำคืนนี้ มีผู้คนคึกคัก และก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเซียนการพนันทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย มีใครมาส่งข่าวเรื่องพ่อเจริญบ้างไหม คุณหลวงถามเด็กหญิงวัยสิบสี่ทันทีที่ถึงบ้าน ไม่มีเจ้าค่ะ เด็กหญิงเหมือนตอบสาวน้อยไม่รู้เลยว่าความบกพร่องต่อหน้าที่ของตน ได้ทำร้ายจิตใจบุรุษวัยเก้าสิบอย่างรุนแรง หลานปู่เกิดอะไรขึ้นกับหลาน ปู่คงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ หากต้องสูญเสียหลานไปอีกคน นี่สกุลจรุนรัตน์ จะสิ้นสุดลงเสียแล้วหรือ หลวงทาลาคล่ำครวญในใจ รู้สึกหมดเรี่ยวแรงแข้งขาอ่อน จนต้องนั่งแมะลงตรงหัวบันได คุณเปี่ยมกับคุณอินช่วยกันประคองพ่อตาเข้าไปข้างใน คุณสายใจเข้าไปชงยาลมมาให้บิดา คุณหญิงห่วงเห็นเช่นนั้นก็พลอยมีอาการไปด้วย คุณสายจิตกับลูกสาวต้องมาช่วยกันประคองเข้าไปนั่งในบ้าน ส่วนในแรมแล่นเรือกลับไปรับแม่วาดและสาวๆที่วัดสีหน้า ขณะคนบนเรือกำลังชุลมุน คุณพ่อคุณแม่ทำใจดีๆไว้ก่อนเถอะค่ะ ดิฉันคิดว่าพ่อเจริญไม่ได้เป็นอะไร อาจจะป่วยกระทันหันจนกลับบ้านไม่ได้ พรุ่งนี้ในแรมก็คงจะไปรับตัวกลับ คุณสายใจปลอบบิดา และมารดาทั้งที่เธอเองก็ไม่แน่ใจในความปลอดภัยของหลาน แต่ครูจำนงก็น่าจะให้คนมาส่งข่าว เงียบหายไปอย่างนี้ จะไม่ให้พ่อคิดมากได้ยังไง คุณหลวงพูดอย่างเสียงอ่อนระโหย เขาคงติดธุระ หรือไม่ก็หาคนมาบอกไม่ได้ เรารอฟังข่าวจากนายแรมพรุ่งนี้ดีกว่า ดิฉันว่าอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยค่ะ คำพูดของบุตรสาวช่วยคลายความทุกโศกของคุณหลวงลงได้บ้าง ท่านนั่งสงบสติอารมณ์สักครู่แล้วจึงบอกภรรยาว่า คุณหญิง ประเดี๋ยวเราเข้าไปห้องพระสวดมนต์ดีกว่านะ ให้ทุกคนในบ้านมาช่วยกันอธิษฐาน ขออำนาจบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ช่วยดลบันดาลให้พ่อเจริญปลอดภัย รอแม่วาดกับพวกเด็กๆก่อน จะได้สวดพร้อมกันทั้งบ้านเลย ดีค่ะคุณหลวง แต่อีฉันว่าทุกคนอาบน้ำอาบท่าให้เนื้อตัวสะอาดสะอ้านเสียก่อน จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งที ก็ควรจะให้มีกายบริสุทธิ์เป็นอันดับแรก คุณหญิงห่วงออกความเห็น อาการคล้ายจะเป็นลมเมื่อครู่กลับหายไป อีกครู่ใหญ่ ผู้ที่อาศัยอยู่ชายคาบ้านสามกระไดก็มาพร้อมกันที่ห้องพระ ซึ่งบรรจุคนได้ประมาณไม่เกินสิบคน ครั้นเจ้านายเข้าไปนั่ง ห้องก็เต็มเสียแล้ว บรรดาบ่าวไพร่ จึงต้องนั่งข้างนอก หลวงทาราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขณะที่ทุกคนประนมมือ จากนั้นคุณหลวงวัยเก้าสิบ จึงนำกล่าวบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์คือ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ พระโคตมะ และพระเมตยะ แล้วจึงพากันสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ซึ่งทุกคนสวดได้ ด้วยมี กฎของบ้านสามกระไดว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านจะต้องสวดมนต์สามบทนี้ให้ได้ ครั้นถึงบทพาหุงและมหาการุณิโก ผู้ที่สวดได้มีเพียงสามคน ก็คือคุณหลวงคุณหญิงและคุณสายใจ ส่วนผู้ที่สวดไม่ได้คงนั่งประนมมือฟังด้วยอาการสงบ สวดมนต์เสร็จประมุขของบ้านจึงนำกล่าวอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร โดยเจาะจงเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรของนายเจริญจรุนรัตน์ ขออโหสิกรรมและจึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ จากนั้นทุกคนจึงแยกย้ายกันไปนอนด้วยว่าดึกมากแล้ว ขณะเดินจากห้องพระไปยังห้องนอน เด็กหญิงเหมือนแอบกระซิบกระซาบกับแม่วาดว่า ป้า พรุ่งนี้ผลัดเวรกันให้คนอื่นเฝ้าบ้านบ้างนะ ฉันขอไปฟังสวดที่วัด อยู่บ้านคนเดียวฉันกลัวผีคุณสายทิพย์ กลัวแทบขาดใจเลย ท่าทางคนพูดยังไม่หายกลัว ผีเผลออะไรกัน อีกหน่อยเองก็ต้องตาย ข้าเองก็ต้องตาย ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไร แม่บ้านพูดอย่างนี้ เด็กหญิงจึงถือโอกาสต่อรองว่า งั้นก็ดีแล้ว พรุ่งนี้ป้าเฝ้าบ้านนะ ฉันจะไปวัดบ้าง ไม่ได้หรอก ข้าเป็นแม่งาน ต้องดูแลความเรียบร้อย จะมานั่งเฝ้าบ้านอะไรได้ แม่ว่าตอบเลี่ยงๆ ที่แท้นางเองก็กลัวผีคุณสายทิพย์ ถึงจะเลี้ยงเธอมาตั้งแต่แบเบาะ หากก็รู้สึกกลัว ถ้าเช่นนั้นป้าก็ต้องหาคนมาเปลี่ยนฉัน ไม่รู้ละ พรุ่งนี้ฉันไม่ยอมอยู่ด้วยละ พรุ่งนี้ฉันไม่ยอมอยู่คนเดียวอีกแน่ มันได้ยินเสียงอะไรๆตลอดเวลาเลย คล้ายๆกับว่าคุณสายทิพย์เธอยังไม่ยอมไปจากที่นี่ เอาเธอเอาเธออย่ามัวพูดมาก ไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที ข้าง่วงนอนแล้ว ผู้อาวุโสกว่าพูดตัดบท นายแรมออกจากบ้านไปได้สักครู่ เรือพายลำหนึ่งก็มาจอดเทียบที่ท่าน้ำหน้าบ้าน บุรุษวัยห้าสิบสองผูกเรือ ซึ่งบรรทุกมะพร้าวเต็มลำไว้กับขั้นบันได แล้วส่งเสียงเรียกไปที่บนบ้าน คุณหลวงอยู่หรือเปล่าครับ ผมมีธุระสำคัญจะมาเรียนให้ทราบ คุณสายใจได้ยินเสียงมีคนเรียกโวกเวกอยู่หน้าบ้าน จึงให้นางสาวกล่ำออกมาดู คุณหลวงอยู่หรือเปล่า หมอจีนวัยห้าสิบเศษถามสาวน้อย อยู่จ้ะ ลุงมีธุระจะพบท่านหรือ สาววัยสิบหกย้อนถาม ถูกแล้วช่วยไปเรียนท่านด้วยว่า ลุงจะมาส่งข่าวเรื่องหลานชาย คุณเจริญนะหรือจ้าลุง หล่อนทำตาโตที่ได้ข่าวดี เจริญไหน นายหมั่นถามด้วยว่ายังไม่มีใครในบ้านรู้จักชื่อหนุ่มน้อย เรียกกันแต่ว่าอาตี เลยไม่รู้ว่าชื่อจริงของอาตีนั้นชื่ออะไร ก็หลานชายคุณท่านที่หายไปเมื่อสองวันก่อน ลุงพบแล้วหรือจ๊ะ คงจะเป็นคนเดียวกันมั้ง อีอยู่ที่บ้านลุง กำลังป่วยมาก ลุงเลยมาส่งข่าวหายดีแล้วจะพามาส่งบ้าน เจ้าประคุณสิ้นเคราะห์ไปที นางสาวกล่ำยกมือประนมเหนือศีรษะ เชิญเลยจ้าลุง คุณท่านคงดีใจแย่ อ้อ เดี๋ยวให้ฉันไปเรียนท่านก่อน หล่อนหายเข้าไปในบ้านประเดี๋ยวหนึ่ง จึงออกมาเชิญอคันตุกะเข้าไปข้างใน นายมันยกมือไหว้คุณหลวงและคุณหญิงแล้วจึงแนะนำตัวเอง ผมชื่อนายมันแซ่ตั้ง มีอาชีพเป็นหมอจีน บ้านอยู่ในสวนเข้าไปทางคลองบ้านอ้อย ตอนนี้หลานชายของท่านป่วยอยู่ที่บ้านผมครับ หลวงทารา มีความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เมื่อได้ยินคำบอกเล่าของบุรุษตรงหน้า หลานฉันป่วยด้วยโรคอะไรหรือจ้าพ่อหมอ คุณหญิงห่วงถาม เกิดปริวิตกว่าหลานชายอาจจะเป็นโรคหาแบบเดียวกับที่หลานสาวคู่แฝดเป็น ถูกเด็กวัดตโนดซ้อมครับ ผมพายเรือผ่านมาเห็นเข้าเลยช่วยไว้ทัน แล้วก็จึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตอนพลบค่ำวันนั้น ให้บุรุษวัยเก้าสิบฟังอย่างละเอียด ผมจะต้องเอาเรื่องเจ้าหลวงตานั้นให้ได้ คอยดูนะคุณหมอ ผมจะเอามันสึกให้ได้ คุณหลวงพูดอย่างโกรธแค้น ใจเย็นๆครับท่าน การจะสึกหลวงตาชั่วร้ายคนนั้นคงทำไม่ยาก แต่ผลเสียที่ตามมาสิครับ ท่านต้องไม่ลืมว่า คนชั่วมันมีพรรคพวกเป็นคนชั่วด้วยกัน ใช่ว่ามันจะอยู่แบบหัวเดียวกระเทียมลีบก็หาไม่ เพราะเหตุนี้คนดีจึงมีศัตรู ถ้าท่านเล่นงานหลวงตานั่น พรรคพวกมันก็ต้องตามมารังควานท่านอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมคิดว่าไม่คุ้มกันเลยที่เราจะเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนั้น จะให้มันลอยนวลต่อไปหรือ ถามอย่างไม่พอใจนัก ครับ แต่ก็คงไม่นาน กรรมต้องตามสนองเข้าสักวัน กรรมนั้นมีผลวิบากนะครับท่าน ผมเชื่อในกฎแห่งกรรม หมอจีนพูดหนักแน่น ผมเองก็เชื่อ แต่เอาเถอะที่คุณหมอมาพูดก็ถูก เวรจะหยุดก็เมื่อหยุดจองเวร ผมอโหสิกรรมให้มัน เพราะถึงอย่างไร หลานผมก็ยังอยู่ แต่ถ้าหลานผมเป็นอะไรไป ผมจะไม่ให้อภัยมันเลย รับรองครับว่าหลานท่านจะหายในอีกไม่กี่วัน แล้วผมจะพามาส่ง แต่เอทำไมบ้านถึงแต่งดำกันล่ะครับ หรือว่าไว้ทุกข์ให้อาตี คงไม่คิดว่าเขาตายแล้ว บุรุษวัยห้าสิบเศษถามด้วยสงสัย หลวงทาราจึงบอกเขาว่า เรื่องเศร้าครับคุณหมอ คือวันที่หลานชายผมหายไป หลานสาวก็มาเสียชีวิตด้วยโรคหา คนขับเรือมัวแต่วุ่นวายนำคนป่วยส่งโรงพยาบาล จึงไปรับหลานชายผิดเวลา ก็เลยเกิดเหตุร้ายขึ้น หลานสาวไปโรงพยาบาล ก็มาขาดใจตายเสียกลางทาง ไม่ทันถึงโรงพยาบาล คนพูดมีสีหน้าเศร้าสลด คุณหญิงนั้นน้ำตาไหลพรากพรากเลยทีเดียว และตอนนี้ศพตั้งที่ไหนครับ อยู่วัดสีหน้า เคยคนโตผมเขาเป็นคนจัดการ นี่ก็สวดไปได้สองคืนแล้ว คืนนี้เป็นคืนที่สาม แต่คุณหมอกรุณาอย่าบอกพ่อเจริญเขานะครับ เดี๋ยวจะทรุดหนักลงไปอีก เขาสนิทสนมกันมาก ครับ ผมจะไม่บอก คุณหลวงทำใจให้สบายเถอะครับ คิดซะว่าเป็นเรื่องธรรมดาโลก มนุษย์เราเกิดมาแล้วก็ต้องมีแก่ มีเจ็บ มีตาย มีพลัดพราก ไม่มีใครหลีกพ้น ถ้าเรายึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ หมอจีนพูดหมายใจให้ผู้อาวุโสส่างโศก การจะไม่ยึดมั่น เป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณหมอ เพราะเรายังเป็นปุถุชน แต่ผมก็เข้าใจที่คุณหมอพูด เอาเถอะ ผมจะพยายามยึดให้น้อย จะได้ทุกข์น้อย ผมเห็นจะต้องลา เพราะต้องเอามะพร้าวไปแลกข้าว เมื่อวานผมแวะมาบอกตอนเย็นไม่มีใครอยู่เลย วันนี้จึงแวะมาบอกก่อน เมื่อวานคุณหมอมาหรือ หลวงทารานึกคาดโทษเด็กหญิง เมื่ออคันตุกะกลับไปแล้ว จะต้องเรียกตัวสาวน้อยมาลงโทษฐานบกพร่องในหน้าที่ ครับ ตะโกนเรียกอยู่นาน ไม่มีคนออกมาผมจึงกลับ คุณหมอจะมะพร้าวไปแลกข้าวที่ไหนหรือ ก็ไปเรื่อยๆแหละครับ ผ่านบ้านไหนก็ถามเขา ถ้าเช่นนั้นวันนี้ผมขอเหมาหมด แม่สายใจช่วยไปบอกแม่วาด ให้พาเด็กๆไปช่วยกัน ขนมะพร้าวขึ้นจากเรือคุณหมอ แล้วก็เอาข้าวสารลงไปแทนให้เต็มลำเรือ ท่านสั่งบุตรสาวคนโต ถ้าเป็นข้าวสารใส่ครึ่งลำก็พอครับ นายหมันรีบบอก ด้วยเป็นคนไม่ชอบเอาเปรียบผู้ใด เขาไม่ใช่นักฉวยโอกาส ไม่เป็นไรคุณหมอ ผมขอตอบแทนบุญคุณที่ช่วยหลานผมไว้ มันน้อยมากหากเทียบกับบุญคุณที่คุณหมอมีต่อผมและหลาน บ้านคุณหมออยู่ในสวนลึก คงไม่ค่อยได้ออกมาซื้อกับข้าว เดี๋ยวผมจะให้เขาเอาพวกน้ำปลากะปิน้ำตาลพริกหอมกระเทียมฝากไปด้วย อย่าหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะครับ ขอให้ผมได้ตอบแทนบ้าง บุรุษวัยเก้าสิบพูดอย่างระมัดระวัง เกรงว่าฝ่ายนั้นจะเข้าใจผิดว่าท่านดูถูกดูแคลน อันที่จริงมะพร้าวในสวนท่านก็มีเหลือเฟือ แม้ ผมไม่อยากรบกวนท่านเลยครับ แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นบุญคุณอะไร ผมระลึกเสมอว่ามนุษย์มีหน้าที่ต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ใครเดือดร้อนมา เราก็ช่วยเขาเท่าที่จะช่วยได้ ผมยากจนนะครับท่าน แต่ผมไม่เคยหวงกิน ที่บ้านผมมีข้าวต้มหม้อใหญ่ตั้งไว้ในกระท่อม แขกไปใครมาผมก็เรียกให้กิน สมัยหนุ่มๆผมบวชอยู่กับหลวงพ่อสดที่วัดปากน้ำ ท่านให้คติว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มา เราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆ ผมจำเอามาปฏิบัติแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านสอนจริงๆฟังบุรุษตรงหน้าพูด คุณหลวงเชื่อแน่นแฟ้นว่าบุคคลผู้นี้เป็นสัตบุรุษ เขาจะเป็นผู้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ออกดีใจที่หลานชายได้เข้าไปพักพิงอยู่กับคนดี หากเขาเข้าไปอยู่ในบ้านโจร แม้ชั่วเวลาสี่ห้าวัน ก็อาจรับถ่ายทอดนิสัยโจรจากเจ้าของบ้านได้ หลานปู่เจ้าช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ได้ผ่านพบสัตบุรุษ ถ้าเจ้าไม่ใช่คนดี ไหนเลยจะได้พบกับคนเช่นนี้ หลวงทารารำพึงในใจ ผมเห็นจะต้องลาละครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับของกินเต็มลำเรือ ผมเกรงใจจริงๆนะครับเนี่ย อย่าได้เกรงใจเลยคุณหมอ ว่าหลังผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะ คุณหลวงและคุณหญิงเดินมาส่งอาคันตุกะถึงหัวบันได นายมันยกมือไหว้ลาอีกครั้งก่อนพายเรือกลับบ้านด้วยความปลอดโปร่งโล่งใจ ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไว้อีกวาระหนึ่ง เด็กหญิงสามคนวิ่งมารับ ที่ลำประโดงเช่นเคย หัวหน้าครอบครัวสั่งลูกๆมาช่วยกันขนของจากเรือ ทำไมวันนี้พวกลื้อกลับแต่วันยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนไม่ใช่หรือ เขาถามเด็กหญิงสุมน ครูเขาปล่อยครึ่งวันค่ะเตีย เขาบอกเขาจะไปประชุมที่อำเภอ เด็กหญิงสุมนตอบ แล้วอาตีเป็นยังไงบ้าง เขาถามถึงหนุ่มน้อย อีลุกเดินได้แล้ว ตอนนี้กำลังช่วยเจ๊ใหญ่ตำข้าว เด็กหญิงสุนีตอบ ภาพหนุ่มน้อยท่าทางทะมัดทะแมงกำลังตำข้าวอยู่อย่างขมักเขม้น ทำให้หมอจีนเดินยิ้มเข้าไปหา อาตี ลือไปช่วยเขาทำไม อย่าลืมว่าลือเป็นคนป่วยนะ ผมหายแล้วครับคุณลุง เมื่อคืนผมนอนสบายทั้งคืน รู้สึกปวดเนื้อปวดตัวแต่เฉพาะตอนหัวค่ำ แต่หลังจากนั้นก็หลับสบายจนรุ่งเช้า ตื่นมาก็ไม่เจ็บไม่ปวดอีกเลย ช่างน่าอัศจรรย์เสียจริง หนุ่มน้อยไม่รู้ว่านั่นเป็นผลมาจาก พลังเมตตา ของคนบ้านสามกระได นั่นสิ ลุงเห็นลือหลับสบายเลยไม่ได้ปลุก นี่ลุงไปบ้านสามกระไดมาเรียบร้อยแล้ว หนุ่มน้อยหยุดตำข้าวพลางถามอย่างใคร่รู้ พบคุณปู่ผมหรือเปล่าครับ พบสิ ท่านเป็นห่วงลือมากคุณหญิงท่านก็เป็นห่วง แต่ลุงบอกว่าลือไม่เป็นอะไรมาก อีกสองสามวันก็กลับบ้านได้ ผมขอกลับพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับ เขาขออนุญาต ยังก่อน เอาไว้ลือแข็งแรงกว่านี้ค่อยกลับ เจ้าของบ้านไม่อนุญาต แท้จริงนั้น เขาไม่ต้องการให้อาตีไปรับรู้เรื่องราวการตายของหลานสาวคุณหลวง เกรงว่าหนุ่มน้อยจะเสียใจจนไข้กลับอีก รอให้เขาแข็งแรงกว่านี้จึงค่อยบอกเล่าให้ทราบ ผมหายแล้วครับ แต่ไม่เป็นไร ผมอยู่ต่อก็ได้ ที่นี่น่าอยู่ ผมมีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านตัวเอง หนุ่มน้อยพูดจากใจจริง ให้อีกกลับเธอเตียเปลืองข้าวอีกกินจุยังกะอะไร เจ๊ใหญ่แซงยาว นึกเอ็นดูพ่อหนุ่มราวกับเขาเป็นน้องชายร่วมสายโลหิต ผมจะทำงานให้เจ๊ใหญ่ รับรองว่าคุ้มค่าข้าว เขายาวตอบ ไม่เป็นไรหรอกอาตี หรือกินจุไม่เป็นไร ลุงมีข้าวเยอะแยะ วันนี้คุณปู่ลื้อให้ลุงมาเต็มลำเรือเลย พวกเด็กๆกำลังช่วยกันขนมานั่น หมอจีนผู้แสนดีบอกหลานชายหลวงทาราด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม